ดึงดึงดึงวันนี้ดึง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 พร้อมยัง
ทำแล้ว
แล้วเธอจะไปโรงเรียนได้หรือยังเนี่ย
ไปแล้ว
พรุ่งนี้ต้องไปนะ ถ้าไม่ไปให้ทำยังไง ฮะ ไม่ไปให้พี่อ้อมทำไงคะ ตีจวดไหม ตีตุ๊ดไหม อ่ะมาดู เฮ้ย หลับตาคนดี น้ำอาบยังนี้
อะไร
น้ำอาบหรือยัง
ไม่ค่อยอาบ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ก็ยืนนิ่งๆนี่ ยืนนิ่งๆแถวตรงแถวตรงก่อนค่ะในยืนแถวตรงยังไง ทั้งหมดตรง ตรงตรงตรงยืนนิ่งๆ แดนแดน เปิดได้แล้วค่ะ เอาดิจัดดิ ไหนลองแกะดู เร็ว ไม่รู้แกะไงอ่ะมีอีกนะ เร็วๆรีบเข้าแกะได้ไหม ดิจัดดิ สีอะไร
สีแดง
สีอะไรสีสีสีภาษาอังกฤษอะ ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงสีอะไร
สีอะไร
สีชมพู
สีชมพู
สีอะไรภาษาอังกฤษ
สีชมพู
สีอะไร
สีชมพู
สี
ไอ้แกหน่อย
และอันนี้สีอะไรเนี่ยเนี่ย เอออ่ะแล้วนี่สีอะไร
กระลู
ไม่สีอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนสีเหมือนกัน ภาษาอังกฤษอะเหมือนกันเลยเหมือนอันนี้เลยอะสีอะไร เออ และอันนี้สีอะไรเนี่ย เออนี่ก็สีสีเหมือนกัน สีพิงค์อันนี้ก็สีพิงค์ โอ้ย พี่อ้อมมีอีกนะที่จะให้อ่ะมันเยอะมากเลยอ่ะ ไปขอแมสแม่ไป ไปขอแมสแม่มาหนึ่ง เดินมาดูดิ อุ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักวะ
รัก
ชอบไหม
ชอบ
หลับตาเอาแบมือมาแบมือ แบมือ แบดิหลับตาด้วย ไม่ไม่หลับตาไม่ต้องปิดหลับตาในหลับตาดิ หลับตาปีดิ
เอาชานมเผือกค่ะ แล้วก็ชานมไมโลค่ะ แล้วก็ชาไข่มุก
เอาใหม่มีอีก มีอีก แบมือมาสิ ชอบไหม
ชอบ
มีอีก หลับตา จี
ลิงด้วยมีลิงด้วย
อ๋อฮะ ชอบไหม
ชอบ
ไหนลองวางเรียงกันสิ ไหนลองวางเรียงกันสิ นี่อะไรนี่อะไร
เป็ด
เป็ดเหรอ แล้วตัวอื่นนะ อะไร
ชีพ
อะไรอะ
ชีพ
นี่อะไร
ลิง
ภาษาอังกฤษอะ
ลิง
ภาษาอังกฤษ
มังกี้
วู้ เก่งฟูดฟูด bye bye
ไม่ใครซื้อให้อ่ะ
อันอันเนี้ยพี่แดง
พี่แดงเหรอ พี่แดงซื้อของให้
อินเตอร์ชอบไหม
ชอบ
ขอบคุณพี่แดงกับพี่นะพี่นัทก่อน
ขอบคุณค่ะพี่นัท
พี่นัทกับพี่แดง
ขอบคุณค่ะพี่แดงพี่นัท
พี่อินเตอร์ชอบมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อินเตอร์ชอบมากเลยค่ะ
<laughs>